กรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะ ปล่อยรถเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับ หรือแม้แต่รถกระบะนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อรถ หกล้อรถสิบล้อใหม่ป้ายแดงเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละนะครับเนาะ สวัสดีครับ อยู่กับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่โชว์รูมนะ พอดีวันนี้นะครับพา พาคนที่จะมาซื้อรถนะครับ มามาตีราคารถให้กับทางลูกค้านะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับทำคลิปอธิบายเรื่องของกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะ ปล่อยรถเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับ หรือแม้แต่รถกระบะนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อรถ หกล้อรถสิบล้อใหม่ป้ายแดงเนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละนะครับเนาะ ตอนนี้ขวัญชัยอยู่ที่แถวแถวบ้านตะแกงนะครับห้วยแถลงเนาะก็ไม่ได้ไกลจาก Isuzu Kingyont สาขาพิมายสักเท่าไหร่เนาะก็ตอนนี้ลูกค้าต้องการที่จะปล่อยเจ้าตัว เอ็น พี อาร์ นะครับอยู่เห็นอยู่ด้านหน้านี่แหละ เอ็น พี อาร์ นะครับหนึ่งหนึ่งห้านะครับคันนี้ก็ต้องการที่จะปล่อยเพื่อที่จะไปซื้อนะครับเจ้าตัวนี่นะครับ FRR สองร้อยสิบ นะครับข้อเกษตรเนาะก็มีการจองเข้าไปแล้วแหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่จะปล่อยรถคันนี้แล้วแหละนะครับเนาะก็โดยขั้นตอนในการถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราอาจจะเรียกว่าการตีเทิร์นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะสามารถที่จะเรียกได้หมดนะครับอาจจะเรียกว่าตีเทิร์นหรือว่าอาจจะขายคันเก่าซื้อคันใหม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันแต่ว่าอธิบายให้เข้าใจตรงกันก็คือ ต้องการที่จะปล่อยรถเก่านะครับแล้วก็ซื้อรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าเคสลักษณะแบบนี้นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ติดต่อหาขวัญชัยได้เลยนะครับก็เบื้องต้นเนาะก็ อาจจะบอกรุ่นรถมาก่อนนะครับรุ่นรถมาก่อนแล้วก็ถ่ายรูปนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเดี๋ยวขวัญชัยขึ้นรูปให้ดูนะถ่ายรูปประมาณนี้แหละนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้วก็ภายในหัวเก๋งรวมไปถึงเรื่องของ ยกหัวเก๋งนะครับดูเครื่องนะครับยกหัวเก๋งถ่ายรูปเครื่องแล้วก็ถ่ายเจ้าตัวหน้า หน้าหน้าเล่มนะครับแล้วก็ส่งให้กับทางขวัญชัยก่อนนะขวัญชัยก็จะส่งให้กับทางพี่ที่เขารับซื้อนะครับรถไป จะเรียกว่าไงล่ะไปซ่อมไปบิ้วต่อแล้วก็ไปขายต่อเนี่ยเพื่อที่จะตีราคาคร่าวๆให้นะครับว่ารถเนี่ยเขาตีราคาให้ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเราต้องการปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าราคาสามารถที่จะตกลงกันได้ก็นี่แหละครับนัดมาดูรถกันนะครับเพื่อที่จะ รับรถไปนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการการโอนเงินนะนะมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ หนึ่งเลยก็คือเอ่ออาจจะสมมุติว่า ปล่อยรถคันนี้ปั๊บอย่างเงี้ยอาจจะนำเงินก้อนนั้นนะครับชำระเข้าคิงยนต์โดยตรงเลยเพื่อที่จะไปหักล้างกับเจ้าตัวเงินดาวนะครับที่เราได้เสนอเงื่อนไขให้ให้กันไปนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็อาจจะใช้เป็นวิธีแบบเอ้ยถ้ายังไม่วางเงินดาวก็ เก็บไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือว่าถึงวันที่เราจะต้องรับรถกันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะชำระเงินในวันนั้นๆได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ขวัญชัยไม่ได้ติดอะไรนะขึ้นอยู่กับทางลูกค้าขึ้นอยู่กับความสะดวกของทางลูกค้าเลยนะครับส่วนเรื่องของสภาพรถก็ อันนี้แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น Isuzu Hino นะครับรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะ สามารถที่จะ ส่งรูปมาให้ดูก่อนนะครับเพื่อที่จะตีราคาคร่าวๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของเอ่อ บางคนมีงบอยู่ในใจแล้วแหละว่าต้องการที่จะปล่อยเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยก็ดูว่าส่วนต่างของที่เขาตีมาให้กับไอ้ราคาที่เราต้องการจะปล่อยเนี่ยครับมันห่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้ามันห่างกันเนี่ยก็สามารถที่จะต่อรองกันนะครับเรื่องของการต่อรองเนี่ยเป็นการต่อรองกันโดยตรงเลยนะขวัญชัยไม่ได้ต่อรองให้หรอกนะก็เป็น เป็นของพี่ที่คนซื้อต่อรองกับทางลูกค้าโดยตรงได้เลยนะครับขวัญชัยก็จะหา หาคนซื้อที่ให้ราคาดีที่สุดนั่นแหละนะครับขวัญชัยก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเองหรอกอันนี้ขวัญชัยพูดเลยไม่ได้ซื้อเองหรอกก็ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางลูกค้าอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครต้องการที่จะปล่อยรถเก่านะครับแล้วก็ซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อรถสิบล้อนะครับสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามขวัญชัยได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้นะครับท้ายคลิปหรือว่าด้านล่างนะครับ หรือว่าอยากจะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปรถนะครับมาให้ขวัญชัยดูก่อนก็ได้นะครับเนาะเพื่อที่จะพูดคุยปรึกษากันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ